ทอง
สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ คุณแม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบสอง นะคะ คุณแม่มี อ่าทอดกฐินนะคะ วัดที่สี่นะคะ วัดบ้านลาดค้อนะคะ อ่า
ให้หนูตรงตรง
อำเภอ อำเภอโคกศรีสุพรรณใช่ไหม
ค่ะ
อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ ก็วัดนี้ เป็นวัดบ้านลาดค้อนะคะ ยอดเงินก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเอ้ยหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยบาทค่ะสามต้นนะคะ ก็กำลังปักกันนะคะ เราจะเคลื่อนขบวนนะคะ กับทีมงาน มีแต่คนไม่สบายนะคะ แต่ก็ไปกันอยู่เยอะอยู่ค่ะ
อ่ะ
ล้อหมุน สิบเอ็ดโมงนะคะ ไป
เกิน
เข้าอำเภอศรีสุพรรณนะคะ ตอนนี้กำลังเอาเงินมาเสียบต้นนะคะ ก็เราก็จะได้ต้นหนึ่งต้นในร่มสองอันเหมือนเดิมค่ะ ยอดนะคะหนึ่งพัน สี่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยบาทค่ะ ต้นนี้ที่เราแบ่งไว้เป็นต้นที่สี่นะคะ เป็นต้นที่สี่นะคะ ก็มีหลายท่านนะคะ ร่วมต่อยอดมา จริงๆแล้วนะคะ เราไม่ได้ไปเก้าวัดละ เราจะไปประมาณ สิบวัดสิบเอ็ดวัด มันจะมีวัดศรีสุมังแซมเข้ามา แล้วก็วัด พลสว่าง วัดพลสว่างเข้ามานะคะ แต่ยอดเงินเราจะไม่ได้เอา หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยนะคะ เพราะว่าเพราะเราแบ่งเงินไว้แล้วเก้าต้นเนี่ยค่ะ แต่ถ้าใครมาต่อยอดเราก็จะเก็บเงินส่วนนั้นนะคะ เอาไว้ไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ไปไปอีกนะคะ แต่วัดที่เรา ตั้งเป้าไว้เก้าต้นเนี้ย
ตอนเราสิหมุนไป
ค่ะ ก็ได้หนึ่งหมื่นสี่พัน
เออ
หกร้อยบาทค่ะ
เออแม่กำลังหมุนไป
ก็มี กะ อะไรอ่านว่าอะไรเนี่ยมาอ่านว่าอะไรเนี่ยวะกนกกร
เบิ่งดูเอามาใกล้ค่ะแม่กัน กนกทรค่ะแม่
กนกทร
ค่ะ
พจนา
ค่ะ
กนกกนกกรพจนานะคะ ร่วมทำบุญกฐินนะคะ ห้าร้อยบาท อันนี้เป็นเป็นแม่ยกยอดไว้ละ เอาไปอีกวัดที่สิบค่ะ แล้วก็ลูกสัมพันธ์นะคะสี่สี่ศูนย์นะคะ
ใช่
สามร้อยบาทค่ะ แล้วก็ลูก
มันจะได้เรื่อยๆนับเอาทีละสิบใบ
ประกายแก้วนะคะ แปด เจ็ดสี่ค่ะห้าร้อยบาท
ไม่มันใช่แล้วล่ะเรานับทีละสิบแล้ว
คุณแม่ ศรีสมรนะคะท่าน โอนมา สองพัน บาทเพื่อ
แบงค์ร้อยนี่นับสองสามครั้ง
ซื้อผ้าเหลืองนะคะ ห่อองค์พระนะคะ แต่ ผ้าเหลืองน่ะ ทางร้านก็ร่วมโมทนามาก็เสียไปหกร้อยบาท นั่นเท่ากับว่าเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ จะเอาไปร่วมกับช่างยุนะคะ บ้านโคกสว่างวันที่ยี่สิบสี่นะคะ วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเงินคุณแม่ศรีสมรละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เพราะว่าคุณแม่ท่านโอนมา สองพัน แต่ว่า เอาเงินของคุณแม่นะคะ ไปจ่ายค่าผ้าเหลืองนะคะ สิบสอง เม็ดอ่า จริงๆมันแพงกว่าหกร้อย แต่เจ้าของร้านขายผ้ารู้จักกันเป็นเพื่อนกับคุณแม่นะคะ ท่านก็ให้ออกแค่หกร้อยบาท หมายความว่าเงินคุณแม่ศรีสมรที่โอนมา สองพัน เหลือ หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทค่ะ จะไปร่วม ต้นกฐินบ้านโคกสว่างวันที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็น้องกิ่งแก้วนะคะ ในชมรมบาสโลบร่วมสองร้อยบาทค่ะ อาจารย์ต้อมค่ะ อาจารย์ต้อมนะคะ
อันนี้ยี่สิบ
สามร้อยบาทค่ะ คุณหมอเทพนะคะ คุณหมอเทพสองร้อยบาทนะคะ แล้วลูกเจ็ดศูนย์สองวันนิพานะคะ เจ็ดศูนย์สองนะคะ เอฟ ซี นะคะห้าร้อยบาทนะคะ คุณหมอแดงเทศบาลหนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอ้โอ้โอ้
หมอแดงเทศบาลหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีหลายท่านนะคะที่มาร่วม ร่วมต่อยอดอยู่ในยอดเงิน อ่าหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยที่คุณแม่ อาจจะยังไม่ได้อ่านรายนาม ก็จะมีคุณแม่ปี รหัส แปดสี่เก้านะคะสองร้อยบาทค่ะ แปดสี่เก้า สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็คุณแม่เบญจวรรณนะคะ
ต้องเอา
แปดสามศูนย์นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะแปดสามศูนย์นะคะสี่ เบญจวรรณ เบญจวรรณ แปดสามศูนย์ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ อ่าบิ๊กตงเฮงหนึ่งพันบาทค่ะแล้วก็มีคุณแม่
เนี่ยมันมันต้อง
วันดีนะคะ
นี่ใหม่
หกเจ็ดเก้านะคะเก้าร้อยบาทนะคะ
นี่ออก
คุณแม่สวยก็เพิ่มต่อยอดเข้าไปอีกแปดร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ไปซื้ออันนี้ใหม่
ใช่
อันนี้มันเขา
และคุณแม่สวยก็เพิ่มยอดเงินเข้าไปอีกนะคะ
อันดอก
ไปซื้อใหม่
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย
มันมันหลวมหมดแล้ว
หนึ่งบาทค่ะ
เพราะเขาเป็นง้างมันออก
นะคะก็จะเป็น
เป็นง้างออก
ยอดกฐินนะเยอะนี่นะคะกำลังแต่งกันนะคะ
เขาบ่ดึงลงนะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราก็จะเคลื่อนกองกฐินกองที่สี่นะคะ
เวลาแกะ เวลาแกะหาต้องไปแกะอีก
ไปวัดบ้านลาดค้อนะคะก็จะมีในต้นนี้นะคะ
หนึ่งรุ่น
ต้นนี้นะคะ
เสียเบิดเลย
ค่ะต้นนี้ค่ะแล้วก็จะมี
ซื้อมากล่องนึงพอบอก
ไม่พอ
ร่มนี่นะคะ
ต้องสองสอง
กล่อง
ร่ม
สามกล่อง
สักสองกล่อง
นี้เลยนะคะ
ไปเลย
เอาเงินนี่ไปซื้อต้น
ก็เดี๋ยวบุญฝาก เอฟ ซี สายบุญสิบเอ็ดโมงเราจะเคลื่อน
กล่องจักบาท
ต้นกฐินไป
แปดบาท
เหรอ
อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะบ้านลาดค้อนะคะบุญฝากเอฟ
ซื้อมาใส่
ซีสายบุญค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปร้อยหนึ่ง